ครับสำหรับวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ผมรัชพล ทองถมนะครับ จะมาสอนเรื่องหน่วยรับเข้านะครับ Input Unit ไปชมกันเลยนะครับ หน่วยรับเข้านะครับ ข้อมูลเข้าคือข้อมูลหรือชุดคำสั่ง ซึ่งข้อมูลอาจอยู่ในรูปของตัวเลข ข้อความ รูปภาพ เสียง หรือภาพเคลื่อนไหวที่ต้องการให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลสำหรับชุดคำสั่งอาจจะเป็นโปรแกรมในรูปแบบของไฟล์ หรือคำสั่งที่ผู้ใช้สั่งในการทำงานนะครับ หน่วยรับเข้านะครับทำหน้าที่นำข้อมูลหรือโปรแกรมเข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำเพื่อใช้ในการประมวลผล ตัวอย่างอุปกรณ์ของหน่วยรับเข้าเช่น คีย์บอร์ด เมาส์ จอยสติ๊ก จอสัมผัส หรือเครื่องอ่านพิกัด สแกนเนอร์ เครื่องอ่านบาร์โค้ด กล้องดิจิตอล และเว็บแคมนะครับ ครับ นี่เป็นภาพของหน่วยรับเข้านะครับ จะมีเมาส์ คีย์บอร์ด ไมโครโฟน เครื่องอ่านบาร์โค้ด กล้องดิจิตอล จอยสติ๊ก เมาส์ ปากกานะครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ